สวัสดีครับ ขอต้อนรับชาววายครับ เข้าสู่งานของเรากับ วาย มี วาย ไฟ วาย มี เฮ วันนี้ครับผมอยู่ที่สยามสแควร์ครับ เราจะมาถามหาชาววายกันครับ เพราะที่นี่นะครับมี Gen Y รวมตัวอยู่เยอะแยะครับวัยมันวัย teen วัยใสนะครับ แล้วก็คนมีฝันครับ และเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับว่ามีเงินแต่ไม่มีเวลาครับ แล้วก็มีเวลาแต่ไม่มีเงินนะฮะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ Gen Y กันดีกว่าว่าเขาจะเลือกอะไรระหว่างมีเงินไม่มีเวลา และก็มีเวลาแต่ไม่มีเงิน อยากรู้แล้วใช่ไหมไปกันเลยครับ คุณเลือกอะไรครับ
เลือกมีเงินครับพี่ มีเงินจะได้ซื้อเสื้อชุดที่อยากใส่
แต่ไม่มีเวลาไปช้อปปิ้งทำยังไงครับ
ก็ส่วนมากผมให้พ่อแม่เป็นคนซื้อให้
มีเงินแต่ไม่มีเวลา สามารถไปช้อปปิ้งหรือว่าใช้กิจวัตรส่วนตัวได้ทุกอย่างค่ะ
มีเวลาไม่มีเงินดีกว่า
มีเงินไม่มีเวลา
มีเงินแต่ไม่มีเวลา
เหมือนกัน เหมือนกันค่ะ มีเวลาแต่ไม่มีเงินดีกว่า
ขอมีเวลาเหมือนกัน
มีแต่เวลาแต่ไม่มีเงินไปกินข้าวไม่ได้ช้อปปิ้งหรอครับ
คือเรามีเวลาเราสามารถทำอะไรก็ได้ แต่ถ้าเราไม่มีเงิน เราก็ทำได้อยู่ดีเพราะว่าเราทำงานหางานทำเราก็มีเงิน เวลามันไม่สามารถหาซื้อได้ค่ะ
เราก็ต้องการเวลาที่จะเก็บภาพความทรงจำ
เงินค่ะ เงินค่ะ เงินเหมือนกัน
พอมีเงินแล้วเอาเงินไปทำอะไรบ้าง
ซื้อเวลาค่ะ
ซื้อเวลาได้ยังไง
นาฬิกาไงคะ
มีเงินแต่ไม่มีเวลา มีเงินเนี่ย เงินคือทุกสิ่ง ทำอะไรคนเราก็ต้องใช้เงิน
มีเวลา
มีเงินไม่มีเวลาครับ
มีเงินแต่ไม่มีเวลา
มีเงินแต่ไม่มีเวลาครับ
ตอบเหมือนกัน เดี๋ยวตอบไม่เหมือนกันบ้านแตก
มีเงินแต่ไม่มีเวลา
มีเงินแต่ไม่มีเวลาดีกว่า
เอาเงินไปทำอะไรครับ
ก็เอาเงินไปใช้ ไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไร ให้พ่อให้แม่ก็ได้
เลือกเวลาจะได้เอาเวลาอยู่กับแฟน เพราะว่าเงินไม่สำคัญที่มีมีเงินอยู่แล้วรวย
เลือกมีเงินแต่ไม่มีเวลา เราก็ต้องมีเวลานิดนึงอ่ะออกไปหาอะไรทำ
มีเงินค่ะ
เอาเงินไปทำอะไรบ้าง
ซื้อสิ่งที่ต้องการแล้วก็ดำรงชีวิต
แล้วอยากมีเงินแล้วก็มีเวลาไหมครับ
อยากมีดิพี่ คิดว่าคงอีกนาน
อยากค่ะ อยากมีทั้งเงินทั้งเวลาแหละพี่ แต่มันก็เป็นได้แค่ฝัน อยากแต่ก็ฝันไว้แต่ก็ยังไปไม่ถึง
อยากครับ แต่จะทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
ก็อยากครับผม แต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นอย่างนั้นได้โอ้โหผมก็ต้องพยายามสุดเลยพี่ สุดเลยอ่ะ
อยากดิพี่ทำยังไงถึงจะได้อย่างนั้น
คงจะดีนะคะสักวันหนึ่งก็อยากจะเป็นแบบนั้น
อยาก อยาก อยากสิคะ
อยากมีแหละพี่ไม่ต้องทำงานจะได้มีเวลาไปเที่ยวค่ะ
คนเราจะมีทั้งเงินทั้งเวลาในเวลาเดียวกันนะมันสุดยอดแล้วก็ work มาก
อยากมากด้วย ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี พี่มีวิธีไหมคะ
มีครับ คน Gen Y ทุกคนนะฮะก็ฝันว่าอยากจะมีทั้งเงิน แล้วก็อยากจะมีทั้งเวลานะครับ ผมว่าคงจะดีไม่น้อยครับ ถ้าเกิดมีใครที่คอยให้คำปรึกษาและมีเครื่องมือครับที่สามารถทำให้ฝันของพวกเขานั้นเป็นจริงได้ และที่สำคัญครับแอมเวย์ครับเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่ทำให้วัยรุ่น Gen Y เหล่านี้ สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ครับ และถ้ามีทั้งเงินมีทั้งเวลาถ้าเลือกได้ทำไมคุณจะไม่เลือกล่ะครับ และในวันนี้ครับ วาย มี เฮ แน่นอนครับ เพราะว่าชาว วาย มี ของเราครับ คุณจะได้พบกับผู้ที่สำเร็จจะมาบอกเล่าทำให้ชาว วาย ของเราได้ครอบครองเงิน เวลาพร้อมกับอิสรภาพไปพร้อมๆกันครับ ขึ้นอยู่กับคุณ คุณและคุณแล้วครับว่า พร้อมที่จะเฮกันหรือยังกับ วาย มี วาย ไฟ วาย มี เฮ